สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับรายการทดสอบผลิตภัณฑ์ทาง Sound Extreme Channel การทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงตัวยนต์ในรูปแบบคลิปวิดีโอสมบูรณ์แบบ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับการทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์ สำหรับวันนี้ผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์ที่จะทำการทดสอบนำเสนอสู่ท่านผู้ชมทุกท่าน เป็นผลิตภัณฑ์ Amplify Hybrid 4 Channel ของ HARMOTECH รุ่น T4 หรือ T4 ก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกันถึงเรื่องราวความเป็นมาของ Amplify ที่นำมาทดสอบ ผมอยากจะเกริ่นนำและให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมทุกท่านเกี่ยวกับ ความเป็นมาของ Amplify Hybrid กันสักเล็กน้อย ใน ตลาดเครื่องเสียงติดรถยนต์ในยุคปัจจุบันหรือในยุค 4-5 ปีที่ผ่านมา มีการผสมผสานเทคโนโลยีเพื่อที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานของกลุ่มนักเล่นเครื่องเสียงติดรถยนต์โดยการนำเอาเทคโนโลยีของหลอดสุญญากาศ หรือที่เรามักจะคุ้นเคยคำ เรียกที่เรียกว่า vacuum tube มาผสมผสานการทำงานเข้ากับอุปกรณ์ solid state ไม่ว่าจะเป็น transistor ไม่ว่าจะเป็น MOSFET เพื่อที่จะรวบรวมเอาจุดเด่นของอุปกรณ์ทั้งสองชนิดนี้เข้าด้วยกัน จุดเด่นของหลอดสุญญากาศคือการทำงานที่สามารถถ่ายทอดรายละเอียดเสียงที่มีความเป็นดนตรี มีบุคลิกเสียงในลักษณะของหลอดสุญญากาศที่มีความเป็นอนาล็อกผสมผสานอยู่ ขณะเดียวกันการทำงานของอุปกรณ์ที่เป็นประเภท solid state หรือสารกึ่งตัวนำที่เป็นทรานซิสเตอร์นั้น จะมีจุดเด่นในเรื่องของการตอบสนองความถี่ที่ฉับไว การตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณที่ฉับพลันได้เป็นอย่างดี เมื่อมาผสมผสานการทำงานเข้าด้วยกัน ก็จะทำให้ได้ทั้งอรรถรสของความเป็นดนตรี และการตอบสนองสัญญาณที่มีความรวดเร็ว ปัจจุบัน Amplify Hybrid เป็นที่นิยมของกลุ่มนักเล่นเครื่องเสียงติดรถยนต์ มีให้เลือกสรรใช้งานอยู่มากมาย ตั้งแต่ระดับสนนราคา ที่ไม่สูงมากนัก จนกระทั่งก้าวขึ้นมาในระดับกลางและเป็น Amplify Hybrid ในระดับบน อย่างเช่น HARMOTECH T4 ที่เรา นำมาทดสอบกันในวันนี้ HARMOTECH เองนั้น ทำการแนะนำ Amplify อนุกรม T Series ซึ่ง ถือว่าเป็นผลงานคุณภาพอีกอนุกรมหนึ่ง ในกลุ่มของ Amplify HARMOTECH ก็เปิดตัวมาได้สักประมาณปีเศษ การเปิดตัวในครั้งแรกนั้นมี ผลิตภัณฑ์ที่เป็นหัวหอกในการทำตลาดของ HARMOTECH ที่เป็นซีรีส์ T อยู่ 2 รุ่นด้วยกันก็คือ Amplify รุ่น T4 ที่นำมาทดสอบในวันนี้ในรูปแบบของ Amplify Hybrid 4 Channel และอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น T2 ในรูปแบบของ Amplify Hybrid Stereo 2 Channel และต่อมาก็ยังมีรุ่นอื่นๆตามมามากมาย ซึ่งในโอกาสต่อไปก็คงจะได้ไล่เรียงให้ได้รับทราบรับฟังกัน และก่อนที่จะเข้าไปพบกับการทดสอบโดยละเอียด นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าผมจะนำเสนอในประเด็นรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจกันต่อไปครับ เราจะมาดูกันในส่วนของบรรจุภัณฑ์หรือตัวกล่องของผลิตภัณฑ์ HARMOTECH T4 กันนะครับ สำหรับกล่องบรรจุภัณฑ์ที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพอย่างนี้นี่คือตัวกล่องของ Amplify HARMOTECH T4 ลักษณะรูปแบบจะดูเรียบง่ายในสไตล์ของผลิตภัณฑ์ระดับ High End โดยที่ตัวกล่องนั้นเป็นลักษณะของ กระดาษ ลูกฟูกขึ้นจีบไปรอบๆตัวกล่อง แล้วก็ด้านบนของฝากล่องก็จะมีการสกรีนปั๊มเป็นตัวนูนโลโก้ HARMOTECH ส่วนด้านข้าง ทั้งสองฝั่งจะมีสติกเกอร์ ที่บ่งชี้ถึงคุณลักษณะหรือสมรรถนะการทำงานของ Amplify รุ่น T4 เป็นสติกเกอร์สีดำที่แปะอยู่ทางด้านข้าง ซึ่งถ้าดูจากภายนอกเนี่ยก็จะสื่อให้เห็นได้ว่านี่คือลักษณะของ ผลิตภัณฑ์ Amplify ที่มีคุณภาพสูง ซึ่งก็จะไปเน้นเรื่องราวของรายละเอียด ต่างๆ อยู่ภายในตัวเครื่องตัวถังเครื่องและวงจรภายใน เพราะฉะนั้นตัวกล่องเนี่ยก็จะเน้นความเรียบง่ายเป็นหลัก เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าในส่วนของตัวเครื่อง และองค์ประกอบต่างๆนั้นมีอะไรกันบ้าง สักครู่เดียวครับ เรามาดูเรื่องของรูปลักษณ์ตัวเครื่องของ HARMOTECH T4 กันบ้าง สำหรับตัวเครื่องของ HARMOTECH T4 นั้นทำขึ้นจากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมฉีดขึ้นรูป แล้วก็มีการเซาะร่องเป็นครีบระบายความร้อนอยู่ทั้งทางด้านบนของตัวเครื่องและทางสันด้านข้าง ในขณะเดียวกันทางด้านข้างของตัวเครื่อง ก็จะมี แผ่นอลูมิเนียมที่หนาเป็นตัวประกบด้านข้าง โดยที่แผ่นอลูมิเนียมนั้นมีการชุบ โครเมียมอย่างสวยงามเพื่อที่จะเสริมความสวยงามของตัวเครื่อง ลักษณะรูปทรงของตัวเครื่องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านบนของตัวเครื่องนั้นยังมีการ ใช้เลเซอร์เซาะร่องเป็นโลโก้ ของ HARMOTECH และที่สำคัญ มีสโลแกนกำกับไว้ว่า True Audiophile ซึ่งเป็นสโลแกนหรือคำขวัญของ HARMOTECH มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ในขณะเดียวกันทางด้านมุมนี้จะเห็นได้ว่า มีการเจาะเป็นช่องกระจก อันนี้จะเป็นช่องกระจกสำหรับโชว์การทำงานของหลอดสุญญากาศ ในตัวเครื่อง นั่นหมายถึงว่าเวลาเปิดใช้งาน ถ้าท่านติดตั้งอยู่ในห้องสัมภาระหรือติดตั้งบนทำแผงอย่างสวยงาม ตรงช่องนี้ก็จะช่วย เสริม ความสวยงามของพื้นที่การติดตั้ง จะเห็นแสงเวลาที่ตัวเครื่องทำงานเป็นแสงจากตัวหลอดสุญญากาศ มาดูที่แผงควบคุมการทำงานของตัวเครื่องกันบ้าง การออกแบบแผงควบคุมและช่องต่อต่างๆ ออกแบบจัดวางอยู่ที่สัน ทางด้านหน้าของตัวเครื่อง โดยที่จะเห็นได้ว่าชุดปุ่มควบคุมการทำงานจะกระจายออก ทางด้านซ้ายและด้านขวา โดยชุดปุ่มควบคุมการทำงานแต่ละชุดจะรับผิดชอบภาคขยาย 2 Channel นั่นหมายถึงว่า T4 เป็น Amplify 4 Channel ก็จะมีชุดควบคุมการทำงานอยู่ 2 ชุด โดยที่ปุ่ม ภายในชุดควบคุมการทำงานนั้นก็จะประกอบไปด้วยปุ่มปรับจุดตัดความถี่เสียงของ Electronic Crossover Network ซึ่งเลือกโหมดการทำงานได้ทั้ง Low Pass แล้วก็ High Pass ขณะเดียวกันก็มีปุ่มปรับเกณฑ์ รับสัญญาณขาเข้า ลักษณะของปุ่มและขั้วต่อต่างๆเป็นแบบ Gold Plate ชุบทองอย่างสวยงาม ส่วนโซนทางด้านขวาที่เห็นอยู่นี้จะประกอบไปด้วยขั้วต่อสายลำโพงทั้ง 4 Channel และ ฟิวส์ของวงจรแหล่งจ่ายไฟรวมกระทั่งขวาสุดนั้นจะเป็น ชุดขั้วต่อ ของไฟเลี้ยงเข้าเครื่อง ดังนั้นจะเห็นได้ว่าภาพรวมของ HARMOTECH T4 ด้วย จุดขายแล้วก็ตำแหน่ง ทางการตลาดของผลิตภัณฑ์จะเน้นตลาดกลางขึ้นสูง จะเห็นได้ว่า ปุ่มควบคุมการทำงานต่างๆ ก็จะมีเฉพาะเท่าที่จำเป็นต่อการใช้งาน อันไหนซึ่งไม่ใช่ฟังก์ชันที่จะมีผลต่อคุณภาพเสียง หรือมีผลต่อสมรรถนะการทำงาน ก็จะไม่เอามาติดตั้งไว้ให้รกรุงรังโดยใช่เหตุ และนี่ก็คือภาพรวมของรูปลักษณ์ภายนอกครับ มาดูโครงสร้างภายในของ HARMOTECH T4 กันบ้าง สำหรับโครงสร้างภายในของ HARMOTECH T4 นั้นได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน จากภาพที่ปรากฏก็จะเห็นว่าการออกแบบจัดวางวงจรภาคการทำงานต่างๆ มีการจัดวางอย่างเป็นระเบียบ แบ่งสัดส่วนกันอย่างชัดเจน และมีการคัดสรรวัสดุอุปกรณ์อย่างพิถีพิถัน อย่างที่ปรากฏนั้นแผ่นวงจรพิมพ์ที่มีการนำมาใช้งานเป็นแผ่นวงจรพิมพ์ประเภท Glass Epoxy แบบ 2 หน้า เป็นลักษณะของ Plate to Hole โดยที่จะเน้นเรื่องของพื้นที่ของลายวงจรที่นำไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี สำหรับวงจรในส่วนแรกที่จะแนะนำสู่ท่านผู้ชมคือเรื่องของวงจรแหล่งจ่ายไฟ คือบริเวณนี้จะเป็นวงจรแหล่งจ่ายไฟระบบ switching โดยที่ฝั่งขาเข้านั้นจะมีตัวเก็บประจุที่ช่วยในการกรองแรงดัน กรองสัญญาณรบกวนที่มากับแรงดันไฟฟ้าของรถยนต์ออกไป โดยมีโช้คแกนเฟอร์ไรต์ร่วมในการทำงาน สำหรับตัวเก็บประจุมีค่าความจุสูงถึง 3,300 ไมโครฟารัด และนำส่งต่อเข้ามายังภาคการทำงาน โดยที่วงจรกำเนิดสัญญาณ switching ใช้ชิป IC SG 3525 ทำหน้าที่ในการกำเนิดความถี่เพื่อร่วมการทำงานเข้าด้วยกัน ในส่วนการทำงานอื่นๆที่น่าสนใจมาดูที่ภาคขาเข้ากันบ้าง สำหรับวงจรภาคขาเข้านั้นจะอยู่บริเวณนี้ เป็นวงจรที่ใช้ชิป IC Op Amp ทำหน้าที่เป็นหลักในการทำงาน โดยใช้ชิป IC NE 5532 อยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ตัวทำหน้าที่รับผิดชอบการทำงานในส่วนนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้บนแผงวงจรนั้น จะเน้นอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า SMD เพื่อที่ประหยัดพื้นที่แล้วก็มีความกระทัดรัด ส่วนตัวเก็บประจุที่นำมาใช้งานนั้นจะเป็นตัวเก็บประจุแบบโพลีโพรพิลีนของ WIMA ซึ่งมี ค่าความผิดพลาดในการทำงานเนี่ยค่อนข้างต่ำ แล้วก็ให้เสถียรภาพในการทำงานในระดับสูง ส่วนที่ปรากฏอยู่ตรงนี้คือวงจร ภาคขาเข้าในภาค Drive ที่เป็นหัวใจสำคัญของตัวเครื่อง มีการนำหลอดสุญญากาศเข้ามาใช้งาน โดยที่หลอดสุญญากาศที่ใช้งานกับเครื่องรุ่นนี้เป็นหลอดสุญญากาศจาก Electro HARMOTECH จากประเทศรัสเซีย เป็นหลอดเบอร์ 6922 ลักษณะโครงสร้างของหลอดเป็นโครงสร้างแบบ Twin Triode 2 หลอดด้วยกัน เพราะนั้น 1 หลอดจะรับผิดชอบการทำงานกับภาคขยาย 2 Channel ก่อนที่จะนำสัญญาณส่งต่อไปยังภาคขยาย ทั้ง 4 Channel ต่อไป บริเวณนี้ที่ปรากฏ คือวงจรภาคขยายสัญญาณเสียงทั้ง 4 Channel จะเห็นได้ว่าในภาคต้นจะมีการทำงานในลักษณะของโมดูลที่เป็นโมดูลของวงจรภาคขยายแบบทรานซิสเตอร์ multi-stage อันนี้จะเห็นว่าการออกแบบนั้นจะเน้นเรื่องของการประหยัดพื้นที่พลังงาน ของตัวเครื่อง ทั้งสองฝั่ง จากนั้นจึงส่งสัญญาณ คลื่นความถี่เสียงที่มีการขยายแล้วออกไปทางด้านขาออกสำหรับทรานซิสเตอร์ในภาคขยายภาคสุดท้ายจะใช้ทรานซิสเตอร์ของ Sanken เบอร์ 2SC 2837 และ 2SA 1186 ซึ่งเป็นทรานซิสเตอร์ match pair ของ Sanken สำหรับทรานซิสเตอร์ 2 เบอร์นี้นั้นจะมีจุดเด่นคือสามารถที่จะ ให้กำลังวัตต์ในการขับเคลื่อนได้สูงกว่า 100 วัตต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากสเปคมาตรฐานของตัวเครื่องอยู่ที่ 80 วัตต์คูณ 4 RMS ที่โหลด 4 โอห์มนั้น แต่ทรานซิสเตอร์เองเนี่ยออกแบบมาให้สามารถที่จะ อัดฉีด ภาคขยายหรือกำลังขับขาออกเนี่ยได้เกิน 100 วัตต์ นี่คือภาพรวมการทำงานของโครงสร้างภายใน คราวนี้จะมาดูกันอีกสักนิดหนึ่งสำหรับตัวหลอดสุญญากาศ นี่คือหลอดสุญญากาศที่ ใช้อยู่ใน HARMOTECH เป็นหลอดสุญญากาศของ Electro Harmonix จากประเทศรัสเซีย เป็นเบอร์ 6922 ซึ่งก็ถือว่าเป็นหลอดที่มีสมรรถนะสูง แล้วก็ได้รับการออกแบบ ขึ้นมาเพื่อใช้งานกับ เครื่องเสียง โดยเน้นการถ่ายทอดสัญญาณเสียงที่มีสัญญาณรบกวนต่ำ แล้วก็ให้ความเป็นดนตรีที่ดี ปัจจุบันก็เป็นเบอร์ที่นิยมใช้งานอยู่ในผลิตภัณฑ์ Amplify Hybrid สมรรถนะสูง เช่นเดียวกัน นะและนี่ก็คือภาพรวมของโครงสร้างภายในของ Amplify Hybrid HARMOTECH T4 ที่ นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ เห็นรายละเอียดได้ทราบรายละเอียดกันครับ คราวนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของการทดสอบ Amplify HARMOTECH T4 กันบ้าง หลังจากที่ได้รับทราบข้อมูลในแง่มุมต่างๆของ Amplify รุ่นนี้กันไปแล้ว การทดสอบนั้นผมทำการทดสอบภายในห้องฟัง โดยที่ harmotech T4 ที่ถูกส่งมาให้เราทดสอบเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่แกะกล่อง ครับการ burn-in ก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญสำหรับการทดสอบของพวกเรา ผมทำการ burn-in Amplify รุ่นนี้อยู่ เกินกว่า 30 ชั่วโมง ใช้เวลาอยู่พอสมควรทีเดียว วิธี burn ก็จะเน้นลักษณะของการใช้งานทั่วๆไปเหมือนการใช้งานในชีวิตประจำวัน เพื่อไม่ให้เกิดขยะเสียงค้างอยู่ในระบบนั้นเราก็จะ burn ไปเรื่อยๆสำหรับระบบ ที่ใช้ร่วมกันในการทดสอบฟังในครั้งนี้ประกอบไปด้วย Head Unit ของ JVC KDSH 1000 ลำโพงที่ใช้เป็น ลำโพงคุณภาพสูง ของ Boswick Extreme 6.5 ส่วนสายนำสัญญาณที่นำมาต่อร่วมภายในระบบเป็นสายนำสัญญาณจาก Police Audio S100 Pro ก็มีการต่อภายในห้องฟังแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆสำหรับซุ้มเสียงในช่วงแรกที่มีการต่อทดสอบ ต้องเรียนท่านผู้ชมนี้ว่าเราต่อทดสอบในรูปแบบของ ระบบเสียงแบบสเตอริโอ2 Channel ก็ฟังไปเรื่อยๆ สิ่งแรกที่สัมผัสได้ในห้วงแรกของการต่อระบบเพื่อที่จะเริ่ม burn-in ก็คือ ซุ้มเสียงของ harmotech T4 ที่ถ่ายทอดออกมานั้น จะมีรายละเอียดการถ่ายทอดรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดี จุดเด่นก็คือระบบการจุดไส้หลอดที่สามารถจุดไส้หลอดได้รวดเร็ว ทันทีที่เปิดเครื่องป้อนไฟเข้าสู่ตัว Amplify ใช้เวลาไม่ถึง 10 วินาที ภาคขยายก็จะเริ่มเปล่งเสียงออกมา ซึ่งสำหรับท่านที่เคยใช้งาน Amplify หลอดสุญญากาศ ก็จะพบว่าถ้าเป็น Amplify หลอดสุญญากาศในยุคเก่า ซึ่งใช้ระบบการจุดไส้หลอด แบบ slow start ก็จะใช้เวลาในการทำให้เครื่องพร้อมที่จะเปล่งเสียงออกมาค่อนข้างมากพอสมควร แต่สำหรับ Amplify Hybrid ยุคใหม่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจุดไส้หลอดแบบ Quick Start หรือการ Start แบบไว เพราะนั้นใช้เวลาไม่ถึง 10 วินาทีเครื่องก็พร้อมที่จะถ่ายทอดรายละเอียดเสียงออกมา ส่วนเสียงในห้วงแรก ๆ ของการทดสอบฟังก็พบว่า จะเน้นเรื่องของการถ่ายทอดรายละเอียดช่วงกลางสูงที่ ฟังแล้วละเมียดแล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างดี ส่วนความถี่ในย่านต่ำสำหรับช่วงแรกๆในการ burn-in นั้นก็ยังไม่ค่อยจะเห็นภาพอะไรที่เป็นรูปธรรมมากนัก หลังจากพ้น 30 ชั่วโมงไปแล้ว ก็ลองฟัง กันอีกครั้งหนึ่งผมเอาแผ่น CD Audio File หลายๆแผ่นที่ใช้ในการ reference หรืออ้างอิงของผมเนี่ยมาทดสอบฟังอย่างเช่นแผ่น Greatest Bustle ซึ่งเป็นแผ่นออเคสตราจีน แล้วก็มีเสียงกลองพวกทิมปานีพวกกลองขนาดใหญ่พวกนี้ เพื่อที่จะมา cross check หรือว่า ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า ภาคขยายของ harmotech T4 นั้นสามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องของความถี่ย่านต่ำออกมาเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเมื่อฟังก็พบว่าภาคขยายของ harmotech T4 นั้นสามารถที่จะถ่ายทอดรายละเอียด ช่วงของการสวิงของ dynamic เสียงเบสโดยเฉพาะ mid bass ออกมาได้ดีทีเดียว หลายท่านที่คาดหวังว่า Amplify เครื่องนี้ต้องถ่ายทอดเสียงเบสอลังการเบสใหญ่โตมโหฬารเนี่ยอยากจะเรียนว่าสิ่งที่ T4 ถ่ายทอดนั้นคือเบสที่สมเหตุสมผลและมีสัดส่วนในปริมาณที่เหมาะสม คือฟังแล้วได้อรรถรสได้ความเพลิดเพลินอยู่พอสมควร โดยเฉพาะช่วง mid bass นั้นจะ ชัดแล้วก็ถ่ายทอดให้เห็นถึงว่าเสียงการตีกลอง เสียงของไม้กลองที่กระทบกับหนังกลองนั้น มีน้ำหนักในการตีอย่างไรบ้าง อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดี ส่วนการสอดประสานขึ้นไปยังเสียงกลางและเสียงแหลม อย่างแผ่น The Greatest Basso ก็จะมีพวกเสียงของเครื่องเคาะหรือเครื่องเป่า ก็ทำได้อย่างลื่นไหล รอยต่อของเสียงในความถี่ย่านต่างๆ นั้นต้องเรียนว่าทำได้เนียน แล้วก็ฟังแล้วเพลิดเพลิน เพราะฉะนั้น tonal โดยภาพรวมของ ภาคขยายของ T4 นั้นทำได้ค่อนข้างดี คราวนี้ลองเปลี่ยนแผ่นบ้างนะครับมาฟังอย่างพวกแผ่นเพลงร้องหลายๆแผ่น นะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Best Female Voice อะไรพวกนี้ที่ผมนิยมใช้ในการ reference อ้างอิงการทดสอบ ก็พบว่า ภาคขยายของ harmotech T4 นั้นมีกลิ่นอายของหลอดสุญญากาศอยู่พอประมาณ ในเรื่องของความกลมกล่อมของเสียง แต่ขณะเดียวกันก็ได้บุคลิกการตอบสนองความถี่ที่ฉับไวของ Amplifier ทรานซิสเตอร์มาด้วย โดยที่เสียงกลางสูงก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Amplifier รุ่นนี้คือให้รายละเอียดได้ ค่อนข้างดี และมีรายละเอียดหยุมหยิมออกมา แนวเสียงก็กลางๆออกไปทางแนว ใส ไม่ถึงกับสดจนเกินไป แล้วเมื่อสอดประสานกับความถี่ในย่านที่เป็น mid bass ด้วยแล้ว ก็ถือว่ามีความกลมกล่อมน่าฟังทีเดียว ซึ่งอันเนี้ยเชื่อว่าในกรณีที่ <coughs> ท่านผู้ชมนำไปใช้งานภายในระบบเครื่องเสียงเตรียมของท่านเนี่ย สิ่งที่ได้มาก็คือการถ่ายทอดความเป็นดนตรีที่ให้รายละเอียดได้ค่อนข้างดี เพราะนั้นถ้าถามว่าภาพรวมของ harmotech T4 Amplify Hybrid 4 Channel รุ่นนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง จากที่ผมคลุกคลีและทดสอบอยู่กับ Amplify รุ่นนี้กว่า 30 ชั่วโมง 40 ชั่วโมงเนี่ยก็เรียนว่าในเรื่องกำลังขับถือว่าพอเหมาะพอสมพอตัว ส่วนเรื่องความสามารถในการถ่ายทอดรายละเอียดความเป็นดนตรีนั้นไม่มีข้อสงสัย การทำงาน การเปิดเครื่องพร้อมใช้ หลอดสุญญากาศมีระบบการสตาร์ทจุดไส้หลอดที่ไว เพราะนั้นแทบจะไม่เห็นความแตกต่างระหว่าง จุดเริ่มต้นการทำงานของ ไฮบริดกับ Amplify ที่เป็นทรานซิสเตอร์ เพราะนั้นสำหรับท่านที่ต้องการ Amplify 4 Channel ที่ให้ tonal ในย่านกลางสูงที่น่าประทับใจ แล้วก็ให้ mid bass ที่คม ก็อยากจะขอแนะนำว่า harmotech T4 จะเป็น Amplify Hybrid ในสไตล์ที่ตอบสนองความต้องการของ Audiophile โดยที่ภาคขยายทั้ง 4 Channel นั้นก็ทำงานในรูปแบบของ Class AB เพราะนั้นโดยรวมแล้วถือว่าเป็น Amplify Hybrid 4 Channel ที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่ง ครับ และวันนี้ก่อนที่จะลาจากกันก็ ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับว่าสำหรับท่านที่ต้องการจะมาชมคลิปวิดีโอการทดสอบผลิตภัณฑ์ ของผมนะครับใน YouTube เนี่ย <coughs> ท่านสามารถที่จะเข้ามาชมได้ที่ youtube.com/soundxtrememax นะครับดูย้อนหลังและคลิปต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยสามารถดูได้ ครบถ้วนดูได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนท่านที่ต้องการจะอ่านบทความทดสอบ ร่วมกับคลิป ก็ขอเชิญไปชมได้อยู่ใน e-book ของเราในเว็บไซต์ www.soundxtrememax.com ส่วนท่านที่ต้องการจะติดตามความเคลื่อนไหวของทีมงานว่าทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับ ท่านไปกดไลค์ที่แฟนเพจของเราที่ www.facebook.com/soundxtremax ครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ